Passion มันไม่มีกรอบ สิ่งที่เราทำอ่ะมันเริ่มจากสิ่งที่เราแค่ชอบเพชรอยากทำอันนี้แล้วเพชรคิดว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เพชรอยากจะอยู่กับมันนานๆแต่ Data เพชรลากมันเข้ามาในตอนที่เพชรคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะ work หรือไม่ work หรือสิ่งที่เราทำอ่ะมันไปได้ไหมถ้าเราเอา Data ตั้งต้นตั้งแต่แรกอ่ะมันจะทำให้เรายอมแพ้ง่ายเพราะว่า Data พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกรอบ เพชรค่ะ pipatchara แก้วจินดาค่ะเพชรเป็น co-founder ของแบรนด์ pipatchara ค่ะ pipatchara เกิดขึ้นจาก2ฝ่าย คือฝั่งเพชรเป็นแฟชั่น ฝั่งพี่สาวเป็นเรื่องของ sustainable เรื่องของ community เรื่องของต่างๆ ที่เกี่ยวกับชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม พี่สาวเพชรอะเขา quote ว่าการที่พี่จะมาลงทุนด้วยทำอะไรสักอย่างอะถ้ามันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือทำประโยชน์ให้กับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมอะสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีความหมายอะไร พี่คิดว่าพี่ไม่อยากอยู่ด้วย เราก็เลยเอาจุดเนี้ยค่ะเป็นจุดหลักเลยว่าโอเคเราจะเป็นแฟชั่น for community ยังไงได้บ้าง ตอนแรกที่เราแค่อยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนร่วมในชุมชนคิดว่าอาจจะใช้เวลาแบบ 5 ปี 6 ปีด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ pipatchara ได้พัฒนาคนพัฒนาชุมชน ให้เขาได้มีส่วนร่วมในทุกๆชีวิตงานของ pipatchara ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด 5 ชุมชน แล้วก็จากที่ 8 คนตอนแรกในปี 2018 นะคะตอนนี้เราก็มีประมาณ 60-70 คนแล้วด้วยค่ะ 2 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะในปี 2020 เราเริ่มต้นโปรเจกต์ Recycle ขึ้นมา ชื่อว่า Infinitude ตอนแรกอะตั้งไว้ว่าไม่ถึงล้านแน่ๆเลยในปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ 2024 เราก็ใช้ขยะไปทั้งหมด 1 ล้านชิ้นแล้วด้วยค่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยกับการที่เราจะตั้งโจทย์อันนี้ตลอดเวลาว่าเราจะเป็นบริษัทที่ทำ Fashion for Community การบริหารคนของเพชรทีมงานคือจุดสำคัญมากๆของ pipatchara ในทุกๆวัน ทุกคนมีความสำคัญเท่ากัน ไม่มีใครน้อยไปกว่าใครเลยแม้แต่นิดเดียว เขาต้องเป็นนายของตัวเอง เขาต้องรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพทำอะไรบ้าง เพชรไม่ใช่นายเขา แต่เพชรเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่เราต้องมีจุดมุ่งหมายร่วมกันข้างในอ่ะเราต้องแข็งมากๆว่าสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยกันคืออะไร ปีนี้เราอยากจะช่วยชุมชนไหนบ้าง ปีนี้เราต้องพัฒนาสินค้าของเราเพื่อให้ชุมชนเขาได้มากขึ้นยังไงได้บ้าง ทีมงานส่วนใหญ่อ่ะเพชรบอกได้เลยว่าเพชรมองเรื่องความตั้งใจ มองเรื่อง passion ในการทำงาน เพราะฉะนั้นคุณที่อยู่หน้าเพชรตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ทุกคนสำคัญหมด ยกตัวอย่างแล้วกันนะคะว่าล่าสุดอ่ะเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่ากระเป๋าเราอ่ะเน้นไปขายพลาสติกมากกว่าการถัก สิ่งที่ไปคิดก็คือเอ้ย product พลาสติกเราจะไปต่อกันได้ยังไงบ้าง หรือการบริหารธุรกิจของเพชรมันจะไปในรูปแบบไหน แล้วทีมงานเพชรเนี่ยแหละค่ะเดินมาบอกเพชรว่าขออนุญาตได้ไหมคะ อยากที่จะได้ product ที่ได้เกี่ยวกับการถักให้มากขึ้น เพราะว่าในปี 2 ปีที่ผ่านมามัน shiftment น่ะมันไปเป็นเรื่องของพลาสติกอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นชุมชนที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของการถักอ่ะเขามีงานน้อยลง ยังไงก็แล้วแต่ทางทีม pipatchara ต้องคิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เพื่อจะตอบโจทย์ในการถักใหม่ ซึ่งอันนี้เพชรพูดตรงๆว่า เฮ้ย ถ้าทีมเพชรไม่มาบอกอะว่าเราอะจะต้องทำงานกับ community อยู่นะเพชรอยากจะพูดเลยว่าเราไม่มีทางที่จะเต็มร้อยในทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วทีมงานเนี่ยแหละค่ะเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะเติมเต็ม pipatchara ในทุกๆวันเป็น example จริงๆ ตัวของเพชรเองอะค่ะเพชรจะใช้ passion น่ะนำก่อนเสมอว่าสิ่งที่เพชรอยากจะทำและสิ่งที่เพชรรักจะทำคืออะไร passion มันไม่มีกรอบ สิ่งที่เราทำอะมันเริ่มจากสิ่งที่เราแค่ชอบเพชรอยากทำอันนี้และเพชรคิดว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เพชรอยากจะอยู่กับมันนานๆแต่ Data เพชรลากมันเข้ามาในตอนที่เพชรคิดว่าโอเค ตรวจสอบข้อมูลว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะ work หรือไม่ work หรือสิ่งที่เราทำอ่ะมันไปได้ไหม อันนั้นอ่ะเพชรถึงจะเข้าไปในเรื่องของ Data เพราะบางทีถ้าเราเอา Data ตั้งต้นตั้งแต่แรกอ่ะมันจะทำให้เรายอมแพ้ง่าย เพราะว่า Data พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกรอบ คือในเรื่องของ value ของ business อะเพชรคิดว่าเพชรไม่เคยตั้งใหญ่ตั้งแต่แรก เราคิดว่า pipatchara เองอะเราอยากทำเพื่อความชอบส่วนตัวที่มันเป็นจุดเล็กๆ นิดเดียวค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือเราพยายามที่จะทำมันทุกวัน แล้วเราก็ค่อยขยายเพิ่มขึ้นว่าสิ่งที่เราอยากจะทำในปีนี้คืออะไร ในปีหน้าคืออะไร ที่เรารู้แน่ๆว่าเราจะทำมันได้แล้วเราจะทำมันให้ดีก่อน และจุดมุ่งหมายอันนั้นนะคะมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเอง pipatchara เองเราไม่เคยตั้งเลยว่าเราจะได้แอนแฮทเวย์เราไม่เคยตั้งเลยว่าเราจะทำให้คนไทยรู้จัก แต่สิ่งที่เราตั้งคือเฮ้ย product ที่จะออกในปีนี้มันต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชุมชนให้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะ ขอให้คนอ่ะสามารถเข้าไปถึงในชุมชนได้มากขึ้นนะ ชุมชนสามารถมีงานได้มากขึ้นนะ ถ้ามันใหญ่ตั้งแต่แรกอ่ะอาจจะทำให้เราท้อง่ายและคิดว่าเมื่อไหร่มันถึงจะถึงจุดนั้นสักทีไปคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดหลักที่ pipatchara ทำงานมาได้จนถึงระยะเวลา 6 ปีเนี้ยค่ะ สิ่งที่เพชรคิดว่าต้องระวังในการใช้ passion นำคือความรู้สึกของเราล้วนๆ ส่วนใหญ่คนที่ทำงานด้วย passion นั้นจะมีความด้าน art ค่อนข้างเยอะคุณจะอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำได้นานขนาดไหน อย่างตอนแรกๆที่ไปทำงานอะเวลาไปทำกระเป๋ามาสักใบหนึ่งเฮ้ยมันสวยจังเลยอะมันสามารถปรับสีปรับแบบได้แบบนี้ อันนี้มันคือความสุขของเพชรต่อวันเลยอะมันคือความสุขมากๆ แต่เพชรรู้ว่าพอมันเข้าปีที่ 4 ปีที่ 5 เพชรต้องย้ายตัวเองไปทำอย่างอื่น การที่เพชรจะทำธุรกิจให้มันเติบโตได้อะมันต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำอะเยอะกว่าสิ่งที่อยากจะทำต่อวันด้วยซ้ำเนอะไหมคะและในด้านของธุรกิจอะเพชรคิดว่าอันเนี้ยเพชรพูดเลยว่าเป็น obstacle สูงสุดใน pipatchara เพราะว่าเพชรไม่ได้เรียนด้านธุรกิจมาเพชรไม่มีความรู้เกี่ยวกับการต้องทำ business อะไรต่างๆนานาแต่เพชรต้องทำมันทำให้จิตใจเพชรอะมันค่อนข้างบางทีมันก็อย่างที่บอกว่ายอมแพ้ เพราะว่ามันเหนื่อย และสองคือเราไม่มีความสุข เพราะว่าการที่เรามานั่งเลือกหนังหรือนั่งดูสีหนังอะมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆต่อปีด้วยซ้ำไม่ใช่คำว่าปีเลยนะคะมันจะเกิด burnout ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเราใช้ความรู้สึกไปรับ อาจจะต้องดูตัวเองให้ชัดด้วยซ้ำว่าเราอยู่จุดไหนแล้วเราทำได้มากน้อยแค่ไหนด้วยอย่าไปกดดันตัวเองมากว่าเราแบบต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องใช้เวลาที่จะปรับความรู้สึกเราอะให้เปลี่ยนจากความรู้สึกอะเป็นปัญญามากกว่าว่าเอ้ยอันนี้ทำแล้วมันน่าจะดีกว่านะ หรืออันนี้ทำแล้วน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ community ที่เราอยากจะทำได้อยู่เพชรก็เลยคิดว่าบางอย่างถ้า pipatchara จะต้อง slow down บ้างอะก็โอเค แต่เพชรจะต้องมีความสุขกับมันในทุกๆวันอะเพราะว่าเพชรต้องอยู่กับอันนี้ไปอีกหลายๆปี ในเรื่องของการท้อไปคิดว่ามันเกิดขึ้นเสมออยู่แล้วในการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่เพชรจำได้ว่าเพชรบอกพี่สาวเพชรไปแล้วด้วยซ้ำว่าเพชรไม่อยากทำแล้วเพชรตัดสินใจแล้วพี่ทีมบอกเพชรว่าเพชรอะไปกับพี่ขึ้นไปดูชุมชน community ที่เชียงรายด้วยกันแล้วเพชรก็คิดว่าในวันนั้นน่ะที่เพชรขึ้นไปถึงอะเพชรพูดเลยว่าความ achievement ที่เพชรคิดว่าเพชรได้อะมันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่เพชรเห็นในวันนั้นที่ว่าเฮ้ยคนของเราขยายคนมากขึ้นเพชรมีทีมที่เขา passion ล้วนอะแล้ววันนั้นนะเป็นวันที่เราต้องขึ้นไปสอนการถักใหม่เรามีราวไปให้เรามีเชือกไปให้เรามีเอกสารที่เป็นบทเรียนอะมันไม่ใช่แค่แผ่นนะคะมันเป็นบทเรียนอะที่เป็นปึกเลยอะว่า pipatchara ต้องเก็บเชือกแบบนี้ต้องถักแบบนี้ขนาดคือแต่ละมิลเป็นแบบนี้แจกไม้บรรทัดแจกสายวัดแจกไขควงมีคนมาต่อแถวในการเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการถักฮันทอในทุกๆวันอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นนะมันประมาณ50คนนะแล้วซึ่งเพชรรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะยอมแพ้ตอนนี้เพราะว่ามันมีอีกคนอีกหลายคนมากๆเลยที่เขาเพิ่งเริ่มรู้จักเราที่เพิ่งอยากจะมาเป็น community เดียวกับเราไปบอกได้เลยว่าวันนั้นแบบน้ำตาแทบไหลอะค่ะ <laughs> น้ำตาไหลด้วยซ้ำไม่ใช่น้ำตาแทบไหลแต่ว่าร้องไห้แต่ไปคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญมากๆเลยที่ทำให้เราไปต่อได้ไม่ใช่แค่เพราะตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในวันนี้นะคะถ้าส่วนเพชรมีโอกาสที่อยากจะแนะนำก็อยากจะบอกว่าในการทำธุรกิจมันมีแค่2อย่างจริงๆที่ว่า1คือทำสิ่งที่เรารักเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเรารักมันมากพอ2ก็คืออดทนถ้าเรายอมแพ้ก็คือยังไงแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราอดทนให้หาคนที่เขามีความรู้ในเรื่องที่เราสนใจให้มากแล้วสิ่งนั้นมันจะช่วยให้คุณไปถึงจุดที่คุณอยากจะไปได้ค่ะ